ฉันให้คุณ100,000ถ้าคุณยอมให้ผู้ชายคนนี้ไปนอนกับฉัน
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
เอ๋ ใจเย็นก่อนนะ นี่คุณ คิดว่าเงิน100,000เนี่ยจะซื้อผมได้งั้นเหรอฮะ
ถ้างั้นฉันให้คุณเพิ่มอีก100,000
นี่คุณ เป็นบ้าหรือไง เป็นใครเนี่ยฮะ ฉันขอบอกไว้ก่อนเลยนะ คุณอย่ามายุ่งดีกว่า ผู้ชายคนนี้ เป็นของฉัน
ฉันเป็นใครกันเหรอ ฉันก็เป็นเจ้าของที่ที่นี่ ที่ที่พวกเธอยืนอยู่นี่ไง ทั้งหมดนี่เลย ทีเนี้ย คุณจะไปกับฉันได้หรือยัง
เสียใจด้วยนะครับ ผมไปกับคุณไม่ได้หรอก
ถ้างั้นฉันจะให้คุณเพิ่มอีก100,000ถ้าคุณยังปฏิเสธอยู่ คุณจะไม่ได้โอกาสนี้อีก
นี่คุณคิดว่าเงิน300,000น่ะ มันจะพอสำหรับผมกันเหรอ เงินแค่300,000น่ะผมกินข้าวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดแล้ว
ถ้างั้นเนี่ย ฉันจะให้คุณทั้งหมดนี่เลย ตกลงจะไปได้หรือยังคะ
ตกลงครับว่าแต่เราจะไปไหนกันเหรอ
ทุกที่ที่คุณต้องการ
งั้นไปกันเลยครับ
น็อต นี่ แค่เงินแค่นี้ คุณถึงกลับไปกับเขาเลยเหรอ
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ เงินแค่นี้กันเหรอ ผมถามคุณหน่อย ตลอดชีวิตคุณเนี่ย คุณเคยเห็นเงินเยอะขนาดนี้บ้างไหมฮะ
น็อต แต่ เราคบกันมาตั้ง2 ปีแล้วนะแล้วอีกอย่างวันนี้ก็เป็นวันครบรอบของเราด้วยอะ
เพราะว่าผมอดทนคบกับคุณมาต่างหากอะตลอดเวลาที่2 ปีเนี่ย ผมถามอะไรคุณหน่อยสิ ทำไมคุณไม่อยากอยู่กับผมงั้นเหรอ
อยากสิคะ
แล้วทำไมเมื่อกี้ คุณถึงบอกว่าอยากอยู่กับผมแค่วันเดียวอะ
พอดีว่าฉันรีบพูดอ่ะ ฉันก็เลยพูดไปแบบนั้น ฉันกลัวคุณไม่มากับฉันอะ
แล้วถ้าผมบอกว่า ผมอะ อยากใช้ชีวิตกับคุณไปตลอด คุณจะให้เงินผมเท่าไหร่เหรอ
ทำไมฉันต้องให้ด้วยล่ะคะ
ฮะ
ฉันหมายความว่า ทุกอย่างที่เป็นของฉันเนี่ย ยังไงก็ต้องเป็นของคุณอยู่แล้วสิคะ
จริงเหรอครับ
จริงสิคะ ว่าแต่คุณทำไมถึงทิ้งแฟนแล้วมาอยู่กับฉันล่ะ
จะอะไรซะอีกอ่ะ เขาบอกเขาจนไง ถึงแม้ว่าเขาจะมีเงินนะก็คงเป็นเงินมาจากที่พ่อเขาเสียและเขาได้รับมรดกอะ แต่ผมก็รอมา2 ปีแล้ว ไม่เห็นจะตายสักทีเลย
อืมถ้างั้นคุณเนี่ย ก็คงลำบากมากเลยสิคะ
ลำบากสิครับ จะให้ผมใช้ชีวิตเหมือนคนยากจนธรรมดาธรรมดาตากลมตากแดดตากร้อน ทำไร่ทำนา ผมไม่ยอมใช้ชีวิตแบบนั้นเด็ดขาดอะ ผมอะ รอคนมาเติมเต็มชีวิตผมอยู่ ซึ่งคนคนนั้นนะ ก็คือคุณ
แล้วทำไม คุณถึงยอมทนอยู่กับเขาล่ะคะ
ที่ผมทนอยู่เนี่ย ก็เพราะว่าผมอะรอวันที่พ่อเขาเสีย และเขาจะได้รับมรดกเอาเงินนั้นน่ะมาดูแลผม แต่พูดตรงๆเลยนะ ผมไม่ได้รักเขาหรอก ผมก็แค่รอวันที่โชคอะหล่นทับผมแค่นั้นเองอะ แต่มันก็เสียเวลาเปล่าอะ
ทั้งหมดที่ผ่านมา คุณไม่เคยรักฉันเลยกันเหรอ แสดงว่าความรักของคุณเนี่ย เมื่อแค่บทละครบทหนึ่งสินะ
เอ๋ คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
มาทำอะไรกันเหรอ สักครู่นะคะ นี่ค่าจ้างคุณค่ะ
เงิน มันหมายความว่าอะไรเอ๋
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อจินนะคะ มีอาชีพเป็นนักแสดง คุณเอ๋เนี่ยเขาจ้างฉันมาทดสอบคุณอะ
เอ๋ทั้งหมดนี้มันคืออะไรอ่ะ
ฉันได้ยินที่คุณพูดหมดแล้วล่ะ ที่คุณบอกว่า รอให้ฉันได้มรดกหลังจากที่พ่อฉันตายอ่ะ ครอบครัวฉันดีกับคุณขนาดเนี้ย คุณทำกับฉันได้ยังไง ไอ้ชาติชั่ว
เอ๋ที่ผมพูดเมื่อกี้อ่ะคือผมพูดไม่คิดอ่ะคือ
เลิกพูดสักทีเถอะ ฉันจะไม่เชื่อคำพูดของคุณอีกต่อไปแล้วล่ะ เสียใจด้วยนะฮะ บททดสอบเนี่ย คุณไม่ผ่านค่ะ แต่อยากได้เงินขนาดนั้นนะ จนหน้ามืดตามัว มองไม่รู้เลยเหรอคะ ว่าเงินนั้นนะ มันเป็นเงินปลอม
ฮะ เงินปลอมมันเหรอ
ใช่ค่ะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นของปลอม
เอ๋ คุณให้โอกาสผมเลยนะ ผมสัญญาผมจะไม่ทำแบบนั้นอีกอ่ะ
ไม่มีใครเชื่อผู้ชายหน้าเงินอย่างมึงหรอก ออกจากชีวิตกูได้แล้ว แล้วออกจากบ้านกูไปด้วย
นี่พวกมึง โกหก
กูบอกให้ออกไปไง
เออออกไปดิ
จินขอตัวนะคะคุณเอ เธอ เธอ จำฉันได้ไหม
อ้าว นี่เธอนี่นะ มาทำอะไรอ่ะ ได้เงินไปแล้วนี่ อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ
อุ๊ยงอนเหรอ แค่นี้งอนแล้วเหรอ ฉันเข้าใจนะ ก็เธออะ สันดานไม่ดีเองนี่
อ้าวเฮ้ยปากไม่ดีนี่หว่า
เฮ้ยเดี๋ยว ฉันมีเงินนะ อยากได้เหรอ ถ้าอยากได้ก็ กราบเท้าฉันสิ
นี่เธอพูดบ้าอะไรของเธอเนี่ยฮะ กูก็มีศักดิ์ศรีนะโว้ย
ไม่เอาเหรอ ไม่เอางั้นเก็บนะ
เดี๋ยว เท่าไหร่อะ
100,000แต่ไม่ต้องกลัวนะ เนี่ยเงินจริงทั้งหมดเลย <laughs> แกนี่มันโง่จริงเลยอะ หน้าเงินไม่เปลี่ยนเลยนะเนี่ย ฉันแค่ล้อเล่นเองอะไปก่อนนะ
เฮ้ยเอาเฮ้ย เอาเงินมาเลยนะเว้ย